สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ 20 ประจำเช้าวันพุธที่ 29 ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า ก็เริ่มกันที่ 2 คู่ที่เลื่อนไปครับ ก็จะมีอาร์เซนอลเจอวูฟแล้วก็ลีดพบกับแอสตันวิลล่าครับ ด้วยสถานการณ์โควิดที่วูฟแล้วก็แอสตันวิลล่าไม่ดีนั่นเองนะฮะทำให้เหลือการแข่งขัน 4 คู่ก็จะมีคริสตัลพาเลซเอาชนะนอริชซิตี้ไป 3-0 ครับจากลูกจุดโทษของออสซอนเอดิวาฮะตามด้วยชองฟิลิปมาเตต้าแล้วก็เจฟฟี่เชลุป สามตันวันนี้เสมอกับสเปอร์ไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากเจมส์วอร์ดพราวฮะแต่ว่าทีมเยือนมาตีเสมอได้จากจุดโทษของแฮร์รี่เคน วัตฟอร์ดวันนี้เปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 1-4 ฮะเจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากเอมมานูเอลเดนิสครับแต่ว่าทีมเยือนยิงแซง4ลูกรวดเลยจากโทมัสชูเชกซาอิดเบนลามาจุดโทษของมาร์คโนเบิลแล้วก็ปิดท้ายด้วยนิโคล่าวลาซิกแล้วก็ปิดท้ายด้วยเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 ลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆมีโอกาสนำไปก่อน 1-0 ฮะแต่ว่าโมเมดซาร่าครับยิงจุดโทษไม่เข้าครับทำให้สุดท้ายแล้วเจ้าบ้านก็มาได้ประตูชัยจากอันเดโมล่าลุกแมน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ครับนำโด่งไปจ่าฝูงที่ 47 คะแนน อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นลิเวอร์พูลกับเชลซีมีทีมละ 41 อันดับ 4 อาร์เซนอลมี 35 อันดับ 5 เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี 31 อันดับ 6 สเปอร์ 30 อันดับ 7 แมนยู 28 อันดับ 8 แล้วก็ 9 เป็นวูฟกับเลสเตอร์มีทีมละ 25 อันดับ 10 กับ 11 เป็นคริสตัลพาเลซแล้วก็ไบรตันมีทีมละ 23 อันดับ 12 วิลล่ามี 22 อันดับ 13 เซาแธมป์ตันมี 21 อันดับ 14 เบรนท์ฟอร์ดมี 20 อันดับ 15 เอเวอร์ตันมี 19 อันดับ 16 ลีดยูไนเต็ดมี 16 อันดับ 17 วัตฟอร์ดมี 13 แล้วก็ 3 ทีมในโซนตกชั้นครับ อันดับ 18 แล้วก็ 19 อย่างเบอร์ลี่กับนิวคาสเซิลเก็บไปทีมละ 11 ส่วนอันดับสุดท้ายนอริชซิตี้ก็เก็บไป 10 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป 15 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะมีตอนตี 2:30ครับเชลซีเจอไบรตันแล้วก็ตี 3:15เบรนท์ฟอร์ดพบแมนซิตี้ และคืนวันพฤหัสก็จะมีอีก 2 คู่ครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูพบเบอร์ลี่